สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะ ต้นยางนานะคะ ที่ป้าอรมาเอาอีกแล้วนะคะ รอบสองนะคะ ยางนา รอบนี้นะคะป้าอรนับได้นะคะ สิบเก้าต้นนะคะ สิบเก้าต้น อันนี้ก็เป็นฝรั่งนะคะ เป็นฝรั่งป้าอรก็แกะดูแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะไปนับอีกรอบนึงนะคะ เป็นต้นฝรั่งกิมจูนะคะ เพราะว่าป้าอรได้เปิดดูแล้วนะคะ รอบหนึ่งแล้วนะคะ ว่าจะยกใส่รถซาเล้งแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ฝรั่งกิมจูนะคะ ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่รู้นะคะว่ามีกี่กิ่งนะคะ ป้าก็ยังไม่ได้นับนะคะ ก็อยู่ในกล่องนี้นะคะ แต่ยางนานะคะป้าอรนับแล้วนับอีกนะคะ นับแล้วนับอีก ยางนาป้าอรนับแล้วนับอีก อยู่ในนี้นะคะ สิบเก้าต้นนะคะ ในตะกร้านี้นะคะ ที่ไป ที่ไปถึงนาป้าอรก็ยี่สิบหกต้นนะคะป้าอรนับแล้วนับอีกนะคะ อันนี้ก็นับแล้วนับอีกนะคะ ป้าอรคิดว่าคงขาด คงขาดนะคะ คงขาดนะคะ นี่ค่ะ ของก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ของได้มาถึงแล้ว เดี๋ยวป้าก็จะเตรียมเอาไปนาแล้ว คุณ คุณ เอฟ ซี บอกว่าทั้งหมดห้าสิบต้นนะคะ แต่ป้าอรมานับดูแล้วก็ไม่รู้ว่าขาดกี่ต้นนะคะ ตะกร้าแรกป้าอรเอาไปยี่สิบหกนะคะ ตะกร้าที่สองมานับดูนะคะ สิบเก้าต้นนะคะ ต้นยางนานะคะ ต้นยางนา แต่ป้าอรก็เตรียมแล้วนะคะ เตรียมที่จะกลับ กลับนาแล้วนะคะ ก็มาเอานี่นะคะ ของ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ ป้าก็จะเอาไปนั่นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยปลูกนะคะ กลุ่มนี้นะคะ แต่กลุ่มเอาไปเมื่อวานนี้ป้าอรก็เตรียมหลุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมหลุมตัดหญ้าเตรียมหลุมเพื่อที่จะลงแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะไปนาแล้วนะคะ